สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราก็ทำขึ้นมา เพื่อคุยกัน ผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า มีอะไรจะแนะนำรายการก็โทรไปฝากข้อความไว้ที่ สิบสาม สยามไทยนะครับ นะ พวกเราก็อยู่คุ้นเคยกันมานานแล้ว ถ้าพวกที่ กลับมาเป็นเพื่อนใหม่สมาชิกใหม่ ก็อาจจะ อะไรพูดถึงอะไรเรื่องการสวนล้างพิษอะไรอย่างนี้ก็ถามมาได้นะครับ แล้วเราก็จะอธิบาย ใจความให้ต่อเนาะ วันนี้รายการที่เราจะพูดถึงเนี่ยครับ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ครับ อย่าไปเชื่อข่าวลวง ที่ว่าฉีด วัคซีนแล้วถึงแก่ชีวิต ในประเทศไทยยังไม่มีเลยครับ นะฮะตอนนี้ก็มีที่เป็นคดีไปหลายคดีที่ ผู้กำกับ ผู้กองตำรวจที่เสียชีวิตนะ ท่านยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสักคนเลยนะครับพวกญาติเขากำลังโกรธ เกรี้ยวเลี้ยวทาง พวกท่านก็เตรียมคดีไว้เถอะครับ เดี๋ยวนี้เขา ถ้าเกิดคดีอะไรพวกนี้เขาไม่รับดอกไม้ขอขมานะรู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่เอานะครับ เพราะเขารู้ว่าท่านถึงการแหละแต่ท่าน ตั้งใจ ข้อความพวกนี้จะทำให้ประเทศเสียหาย เมื่อเช้าน้องไปตลาด น้องไปตลาดก็ใส่หน้ากากสองชั้นอย่างว่าเนี่ยแหละ ปรากฏว่าแม่ค้าตลาดก็บอกอย่าไปฉีดวัคซีนเจ้านะ ทำไม เพราะว่าตายเยอะ โอ้โห แล้วก็ น้องก็ถามว่ารู้มาจากใครก็รู้มาจากทีวีนั่นแหละ ก็เผอิญในทีวีช่องนี้เราก็ไม่ได้ไปฟังไม่ได้ไปดู นะครับไม่ได้ไปดูเลย นะ ก็ให้รู้ ว่า ประชาสัมพันธ์ของรัฐเนี่ย สู้ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้หรอกครับ ถ้าหากแม่ค้าเชื่อเนี่ยนะโอ้โห นั่นนะเป็นที่กระจายข่าวได้อย่างดีงามเลย เจ้าวัคซีนที่ว่าเนี่ย ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะแล้วในผู้รู้ ในผู้ที่มีการศึกษาหน่อยหนึ่ง ก็มาเลยครับเรื่องนี้เลยครับ ไอ้ดีๆก็ไม่ซื้อ ซื้อไอ้ที่ไม่ดีนะครับ ก็ยังไปจำภาพพจน์ วัคซีน สินค้าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็น ภาพพจน์ภาพพจน์ของสินค้าราคาถูก สมัยที่ เติ้งเสี่ยวผิง ก่อร่างสร้างเมือง นะครับเขาก็ไอ้ตรงเนี้ยครับ ถ้าเทียบกับเหมือนเราเหมือนหมู่บ้านนาเกลือ ที่พัทยาก่อนที่จะเป็นเมือง มโหฬารนะครับ พัทยาก็เนี่ยครับ ทหารอเมริกันมาเห็นชายหาดบริเวณเนี่ยแถวแถวนาเกลือ พัทยานี่แหละโอ้ก็ไป ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรโอ้โหทะเลสวยเล่นไปเล่นมาก็กลายเป็น ชุมชนเริ่มเริ่มโตขึ้นโตขึ้นก็ไปเป็นสถานพัก ผ่อนตากอากาศ อันนี้ก็เหมือนกัน เติ้ง ท่านมาเห็นไอ้ตรงนี้น่าจะทำเป็น เมือง ทดลองนะครับ ทดลองเปิดแบบ ฮ่องกง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาเรียกเซินเจิ้น ตอนผมแต่งงานใหม่ๆไม่ใช่แต่งงานแต่งมาตอนแต่งงาน ก็ไปกึ่งฮันนีมูนนะ ก็มาได้มาที่เซินเจิ้นนี่แหละครับ ตอนนั้นก็เป็นตึกรามีถนนสายเดียว ไกด์ก็เป็น <coughs> คนที่มาจากแดนไกลเลยนะ ก็เป็นไกด์อยู่ที่เซินเจิ้น ก็น่ารักคุยกัน ก็เลยพอให้รู้เซินเจิ้น เขาก็พาผมไปโรงเรียนอนุบาล อนุบาลอันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลต้นแบบ นะผมก็ถามว่าแล้วทำไมมาเนี่ยบอก ที่นี่เงินเดือนดีมากเพราะไม่มีคนมาไปอยู่เซี่ยงไฮ้เงินเดือน เอ่อ น้อยกว่าแล้วค่าครองชีพสูงแต่ว่าอยู่เซินเจิ้นสบาย ห้องพักใหญ่โตก็มันกำลังสร้าง ค่ะ มาถึงวันนี้เราจะเชื่อได้ไงว่าเซินเจิ้นเป็นอย่างนี้แล้วตอนนั้นเซินเจิ้นเป็นอย่างนี้ ค่าแรงถูกนะก็ก๊อปปี้ของสารพัดของอะนะ เราก็ไปจำได้ว่าเซินเจิ้นเนี่ยเป็นที่ขายของถูก ขายของคือเลียนแบบนะนะ แล้วก็ไปจำว่าเป็นของไม่ดี ของไม่ดีแบบ นาฬิกาแบรนด์วงแบรนด์เนม มาเลียนได้เหมือนเป๊ะเลยเลียนได้แต่ข้างนอกแต่ข้างในไม่ พอหลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมาผมได้ไปเซินเจิ้นใหม่คราวนี้ไอ้ของเลียนแบบพวกนี้ครับ มีเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่เลยนะ แล้วก็ ไอ้ถูกๆเนี่ย ซื้อมายังไม่ทันจะออกจากร้านเลย เข็มสั้นมันเดินแซงเข็มยาวแล้ว แต่พวกผู้ซื้อก็ หัวเราะกันนะนะ เสร็จแล้วพวกที่ซื้อเกรด เกรดหนึ่งเขาเขาเรียกเกรด A เนี่ย ใช้ได้จนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ใช่ไหม คือของแท้จะเป็น ไขลานของแท้ก็ไขลานนะ ของเซินเจิ้นก็คือ นาฬิกาที่ใส่แบตเตอรี่ใส่เข้าไปมันก็เดินตรงเวลาเป๊ะไม่ต้องไขลานด้วย นะครับ แต่พอของของมันเกือบจะแท้เนี่ยนะ หน้าปัดหน้าเปิดก็เป็น sapphire แหละไม่ลายไม่อะไร พอมาครั้งสุดท้ายไปกับหลาน เฮ้ย เซินเจิ้นมันไม่เป็นของ ที่เราเคยคิดเคยเห็นนะนะ ไม่ใช่แหละ เขาสามารถออกเราออกแบบว่าเราอยากจะได้มือถืออย่างนี้ เขาประกอบให้ใหม่เลยนะครับก็คือเป็นมือถือของเราเลยไม่มียี่ห้อ รู้ว่าทั้งว่ามาจากเมืองไทยใช่ไหมเออมาจากเมืองไทยเขาก็ใส่ให้มันพูดไทยเลยนะ ราคาถูกมาก ใช้จนเดี๋ยวนี้ก็ยังโอ้โห นะครับ เนี่ย พอมาถึงตรงเนี้ย เซินเจิ้นมันไม่ใช่เซินเจิ้นแบบที่เราจำได้ เขาทำ วัคซีน ก็มีซีโนแวค กับเป็นบริษัทใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ แล้วก็ซีโนฟาร์ม ทำวัคซีนส่งออกทั่วโลกเรียกว่า ความจริงเนี่ยตลาดทำวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่อินเดียครับ อินเดียเนี่ยทำคือใครจะทำวัคซีนขายอ่ะ ก็ส่งสูตรไปแล้วอินเดียทำให้เสร็จสบเสร็จสรรพหมดไม่ต้องตั้งโรงงาน อินเดียตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาของมาขายเลย คุณภาพอินเดียไม่ไม่ธรรมดาหรอกในเรื่องยานะ แล้วทางเซินเจิ้นเซินเจิ้นเขาก็ไม่ ไม่ใช่ไม่ธรรมดาอย่างเดียวแพ็กเกจจิ้งเขา ตอนนี้เขามาเป็นแบบ เขาเริ่มประกาศเป็น Made in Thai Made in China เขาไง เขาก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ หมวกออกมาดี บรรจุภัณฑ์สวย นะครับ มาถึงวันนี้เซินเจิ้นเป็นที่ตั้ง ของ มือถือเรียกว่า เอาออกมาตอนนี้มือถือยี่ห้อนี้ขาย มากกว่า ของเกาหลีละ แล้วพวกเราก็อาจจะว่าเอ้ยแล้วไอ้ที่เด่นดีเด่นดังโดนทำตีตายแล้วใช่ไหม ท่านท่านรู้จักคนพวกนี้น้อยไป จีนเขาใช้วิธีแบ่งออกเป็นสี่ สี่บริษัทมือถือเลยนะ นะครับเสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่นี่รวมมือถือมาอยู่ที่เขาเยอะมาก เอ็ม ไอ นะมีใช่ไหมครับ Oppo ไปขายโด่งดังในฝรั่งเศส vivo ขายในเมืองไทย นะครับ แล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับขึ้นมาชนะเกาหลีเลย เอาตัวเดียวชนะถ้าหากเอาผลิตภัณฑ์ทั้งสี่ตัวรวมกันนะครับแปลว่าเขาขาย อย่างน้อยก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลย อันนี้เป็นวิธี แล้วถามว่า คุณจะมาบอกว่า ซีโนแวคนะซีโนแวค เป็นวัคซีนเซินเจิ้นคุณพูดได้นะ แต่ถ้าคุณพูดในทางเหยียดว่าเป็นของเลียนแบบอะไรต่ออะไร วัคซีนซีโนแวคเลียนแบบวิธีการทำวัคซีนตั้งแต่บัพพการเลย บัพพการคืออะไร คือถามอาจารย์หมอทั้งหลายนะอายุรุ่นราวคราวเดียวเท่าๆผมเนี่ยเภสัชกรสุวัฒน์เนี่ย ถ้าให้เลือกวัคซีนได้ก็ต้องเลือกซีโนแวค เพราะอะไร เพราะเป็นวัคซีนเชื้อตาย วัคซีนเชื้อตายเนี่ย อาการพิษของวัคซีนจะไม่มีเลย เพราะว่ามันตายไงมันตายแล้วไม่ได้เอามาปรับปรุงพันธุ์ไม่ได้ไปทำ จี เอ็ม โอ แต่ประการใดเลย ทำให้มันตายไงแก่เลย แต่พอฉีดเข้าไปในร่างกาย ไอ้ชิ้นส่วน เจ้า <coughs> วัคซีนเนี่ยเจ้าเชื้อโรคตรงเนี้ยนะไวรัสตัวเนี้ย ร่างกายมันก็ก๊อปปี้หมดเป็น เป็นสิ่งแปลกปลอมก๊อปปี้เป๊ะเลย แล้วก็ต่อต้านเจ้าไอ้ เจ้าวัคซีนไอ้เจ้าไวรัสที่มันตายเนี่ย นะครับ พอตัวเป็นๆเข้ามาในร่างกาย ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับภูมิต้านทานที่เราต่อต้านกับซากมันนะก็สามารถกำจัดมันได้เรียบร้อยดี ถามว่าแล้วทำไม อเมริกาไม่ใช้ ไม่ใช้วิธีนี้ ใช้วิธีนี้มันช้าครับ คุณจะต้องไปเอา เจ้าเชื้อ วัคซีนมานะ เจ้า วัคซีนตัวนี้เชื้อเป็นมันไวรัสมันมาเลี้ยงมัน เลี้ยงมันเสร็จแล้วก็ทำให้มันตายแล้วก็สกัดมาทำมันก็จะช้าใช่ไหม เหมือนปลูกผักอะไร ทางอเมริกาก็แน่นอน เขาเจ้าพ่ออยู่แล้ว เหมือนก็ถั่วเหลืองนั่นแหละครับ ตกลงเขาก็เจ้าทำเจ้า ไวรัสตัวนี้ครับ นะ มาทำเป็นแบบ จี เอ็ม โอ เลยครับ ตัดตัดยีนเลย คือไม่เอาโครโมโซมมาล่ะ คือโครโมโซมมันแบ่งออกมาเป็นริโบโซมได้นะ R ริโบโซมนะ อาร์ เอ็น เอ ไม่ใช่ริโบ ribonucleic acid นะครับ ซึ่งพอมันออกมาในไข่ขาวแล้วร่างกายจะก๊อปปี้มัน ใช้มันระบาดไปทั่วนะครับ พอมันอย่างนี้ อเมริกันเขาก็เก่ง เขาก็ทำ จี เอ็ม โอ มัน มาเป็นตัวเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Messenger อาร์ เอ็น เอ ของเจ้าโควิดตัวนี้ครับ นะ ก็มาทำเป็นวัคซีน ก็ทำได้เร็วมากเลย ไม่ถึง เก้า เดือนทดลองในคนได้เลย นะ โอ้ทำท่าจะขายดิบขายดี ตอนนั้นก็มีแอสตราเซเนกาทำไม่คล้ายกับของไฟเซอร์นะ แต่ดูท่าทางดีเหมือนกัน อังกฤษเป็นมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ร่วมกับบริษัทเซเนกาในเยอรมัน ต้นคิดเป็นนักวิทยาศาสตร์ ชาวตุรกีนะครับ ที่ลี้ไม่ใช่ลี้ภัยที่ไปอยู่ในเยอรมัน ก็ออกมาดีงามเลย <laughs> ดีงาม ที่ประกาศกันตอนนั้นน่ะก็มีวัคซีนของแอสตราเซเนกาวัคซีนของไฟเซอร์ วัคซีนของโมเดอร์นาที่กำลังเทียบกันอยู่ว่าใครจะออกก่อนออกหลัง แล้วก็ทดลองในคนละใน clinical trial in human นะในคน ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เจ้าวัคซีนแอสตราเซเนกาเกิดมีปัญหาตอนทดลองในคน ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน เอฟ ดี เอ อเมริกาก็หยุดของในอังกฤษก็ต้องหยุด ช่วงหยุดเนี่ยครับ ของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเขาเดินต่อ กว่าจะไปหาเจอว่าผู้เสียชีวิต ไม่ได้เสียชีวิตเพราะวัคซีน เพราะว่าเขาเป็นคนฝั่งได้ยาหลอก ตกลงตัวแอสตราเซเนกาไม่ได้ทำให้คนคนนี้ตาย เพราะเขาได้ยาหลอก ก็ขบวนการก็เดินต่อไป แต่ขบวนการเดินต่อไปเนี่ยทำให้สามารถผลิตวัคซีนออกมาช้ากว่าไฟเซอร์ ช้ากว่าไฟเซอร์ แปลว่าไฟเซอร์เอามาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ก่อน อันนี้เป็นเหตุ ให้ วัคซีนของไฟเซอร์ ได้ไปใช้ก่อน แอสตราเซเนกาในอังกฤษ อย่าลืมนะครับ บริษัทต้นตอของ ของ ตัวเนี้ยแอสตราเซเนกาเนี่ย มันเป็นของอังกฤษ ก็มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะเป็นผู้ สนับสนุนค้ำจุนใช่ไหม พอ อังกฤษใช้ก่อน ก็เป็นที่เลื่องลือ แต่ในเขาเรียกบุญ บุญมีกรรมมาบังอะไรเงี้ยนะครับ ก็เกิดมี บุคลากรทางสาสาธารณสุขเนี่ยสองท่านเป็นผู้หญิง ฉีด เจ้าแอสตราเจ้าเจ้าไฟเซอร์เนี่ยครับเกิด มีอาการแพ้อย่างรุนแรงเขาพูดว่าแพ้อย่างรุนแรงอันจริงก็คือช็อกนั่นแหละ สองคนนี้ ปรากฏว่าเขาเป็นคนที่แพ้ง่าย เขาก็พก เขาเรียกแอดรีนาลีนไว้ตลอดเวลาถ้าแพ้มาจะได้ฉีดเลยหมายถึงแพ้ละอองเกสรเกสรอะไรก็ได้หมด พอฉีดเจ้าไฟเซอร์ไปเขาก็อาการออกแต่เขาก็ฉีด นะ อาการช็อกพวกนี้ครับถ้ารักษาทันไม่มีปัญหา ก็ทัน เสร็จแล้วก็มีเลยก็ถามฟังไฟเซอร์บอกโอ้ยในตอนทำ clinical trial การทดลองในมนุษย์ไม่มีอาการพวกนี้เลย แต่ว่าเอาละเราก็ต้องติดตามหลังจากติดตามไปเห็นไหมครับ ท่านทราบไหม ว่าการแพ้อย่างรุนแรงของไฟเซอร์เนี่ย มันหนึ่งต่อล้านนะนะแต่ว่าก็ มีให้เห็นหลายๆประเทศ นะครับ แล้วยังไง แต่อย่างไรก็ตาม ก็ขายไปแล้วนะขายไปแล้วทีนี้ เจ้า วัคซีนตัวเนี้ย ในในอเมริกาก็ใช้ก่อนไง ก็ใช้ก่อนแอสตราเซเนกาเลย นะ พอ เป็นอย่างเงี้ยก็ได้รับการ โฆษณากันใหญ่โตขนาดขนาดบริษัทไฟเซอร์หุ้นขึ้นหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็อ่ะ ให้รู้นะครับ ก็ อย่างเงี้ย เราก็เป็นไง เป็น เป็นยังไงก็คือประเทศไทย <laughs> เผอิญบริษัทแอสตราเซเนกาเลือกโรงงาน สยามไบโอไซเอนซ์ ให้เป็นผู้ผลิต วัคซีนแอสตราเซเนกา สำหรับประเทศไทยและประเทศในอาเซียน เราก็มีวัคซีนที่เราผลิตเองเป็นประกันว่ายังไงเราก็มี เราก็เป็นเรื่องราวที่ดีงามเลย แต่ผลอย่างนี้ทำให้วัคซีนเราออกมาช้าหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือน ก็ เผอิญเผอิญตอนนี้ ความจริงเราก็ไม่ไม่เดือดร้อนนะ เพราะ เจ้าโควิดที่มันระบาดในประเทศไทยในอันที่หนึ่งนะ เราคุมอยู่หมดอยู่หมัด เรามาถึงของ กรณีบ่อนนะครับ แล้วก็ ตลาด ตลาดกุ้งที่สมุทรสาคร ทำท่าจะไปใหญ่ ทำให้เราจะต้องเร่งฉีด วัคซีน เราก็ได้ความช่วยเหลือ อนุเคราะห์แล้วครับ ได้วัคซีนซีโนแวคจากจีน และบริษัทแอสตราเซเนกา ก็ผ่องถ่าย <coughs> ไปยืมแอสตราเซเนกาที่ผลิตในเกาหลีมาให้ประเทศไทย ห้าแสน โดส ก็ ผ่านไป <coughs> ตอนนี้ โรงงานเราก็พร้อมจะทำละ มิถุนายนนี้เราจะออกของเราเองละ แล้วเหลือเชื่อไหมครับ เราต้องมีจำนวนหนึ่งเผื่อให้เกาหลีเขาด้วยนะ เพราะเกาหลีตอนนั้น ทำท่าจะคุมได้ แล้วตอนนี้ทำท่าจะคุมไม่ได้อีกแล้ว นะครับ อ่ะ เราก็จะพักสักครู่หนึ่งก่อน